ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
การคร่าวๆยัง คิมว่าช่วงเป็นไหนเดือนไหนอะไรเงี้ย
เออเดือนเดือนก็เดือนพฤศจิกาค่ะ
อ่า อ่าฮะ
ใช่โอ้ยอีกหลายเดือนเลย
อืม
ไม่ว่างก็ไม่รู้จะว่างไงแล้วนะ
<laughs>
<laughs> อีกตั้งนานใช่
อย่างวันนี้ระบุหรือว่าแจ้งได้หรือยัง
วันเดี๋ยว เดี๋ยวเออ เดี๋ยวมีคนแบบ เออเดี๋ยวไว้ก่อน
เดี๋ยวไว้ก่อน
เยอะไปก่อนเนาะ
เดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดือนหน้ามาบอกค่ะ
เดี๋ยวเดือนหน้าบอก
เดี๋ยวหน้าบอก
อีเวนต์อีกแล้ว
ไม่มีไม่มี <laughs> ไม่เออเราก็น่าจะคิดบ้างแบบนี้เนาะ
เออ
เออเดี๋ยวตั้งโต๊ะแถลงเลยแล้วกัน
ช่วงนี้ก็รับงานเยอะไปก่อนไว้เอางานเงินช่วยงานแต่งนะช่วงนี้
ค่ะใช่ค่ะ ช่วงนี้ก็ ทำตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแหละ ก็คือแบบ ก็ทำทุกอย่างเลยค่ะ
ส่วนงานละครล่ะเนี่ย
มีตอนนี้ on air อยู่นะจ๊ะ
อ่าหมอหลวงหมอหลวงหมอหลวง
เรื่องหมอหลวงจันทร์อังคารนะคะ ก็ฝากด้วยค่ะ แล้วก็เอ่อปิดกล้องไปแล้วเรื่องสืบลับหมอระบาด คนละเรื่องกับหมอหลวงนะคะ แต่ว่าชื่อหมอเหมือนกัน
เอ้ยหมอเหมือนกัน
อันเนี้ยน่าจะ on air แบบกลางๆปีค่ะ
ที่ถ่ายทำค้างอยู่มีบ้างไหมที่ยังถ่ายค้าง
ที่ที่ตอนนี้ถ่ายละครจบไปหมดแล้วค่ะ
มาแล้ว
แล้วก็คงไม่ได้ไม่ได้รับในปีนี้แล้วค่ะก็น่าจะรับอีกทีหนึ่งปลายปีหรือว่าหลังงานแต่ง
ครับ อืม
ว่าเรตติ้งขึ้นเอาขึ้นเอา
เออเดี๋ยวหมอหลวงเรตติ้งดี้มากเออ
โอ ใช่ใช่ก็ดีรู้สึกแบบพอไปอ่าน
ตอนเออเป็นไง
feedback แล้วชื่นใจมากเลยค่ะ เพราะว่าคือเราก็รู้เราก็ชอบตั้งแต่ตอนที่เราอ่านบทแล้วเรารู้สึกว่าเป็นละครที่ feel good แล้วก็ เป็นละครน้ำดีที่อยากจะให้คนได้ดูแล้วก็อมยิ้มไปกับเราในทุกๆตอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คนดูก็ได้รับสื่อสารแบบสิ่งที่เราต้องการที่จะแบบ express ออกไปก็ดีใจมากๆค่ะที่ทุกคนแบบชอบแล้วก็ชอบตรงที่แบบ ไป search ข้อมูลกันต่อ ก็คือเหมือนละครจบแต่ว่าก็ยังไปสืบหากันต่ออะไรอย่างเงี้ยว่า
แต่
อันนี้คืออะไรอะไรอย่างเงี้ยสนุกดีค่ะ
อ่าเออใช่ใช่แต่เนื้อหาในละครค่อนข้างแฝงความรู้เกี่ยวกับยาสมุนไพรหรืออะไรไปด้วยนะ
ใช่ค่ะ อันนี้อันนี้ยังน้อยนะคะ เดี๋ยวต่อไปจะมีเรื่องแบบเข้มข้นกว่านี้ขึ้นอีกเยอะๆเลยค่ะ
ซึ่งตอนถ่ายทำยากไหมเราต้องจำเรื่องพวกนี้ด้วยอ่ะนอกจากบทเรา
อ๋อคิมเม่คิมเม่จะ
จำที่ไม่ได้จำเยอะเยอะเยอะจำ
คิมเม่พี่โอค่ะ พี่โอต้องจำคิมคิมคือพูดภาษาแบบธรรมดาเลยยุค
อ่าอ่า
ห้าจี เลยค่ะ คนอื่นคือโบราณกันกระหน่ำ
คนเรียกบัวบ้างยังเรียกบัวใช่ไหม
เรียกแล้วค่ะ ตอนนี้ก็คือไปไหนมีแต่คนแบบ พี่บัวอะไรอย่างเงี้ยบัวขอถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ไม่ได้เรียกคิมเบอร์ลี่ละตอนนี้
โอเคนะ
ค่ะ
เอ่ออัปเดตเรื่องบ้านหน่อยค่ะบ้านบ้านไปถึง
เอาเรื่องบ้าน
อ๋อบ้านใช่ไหมคะตอนนี้ interior เข้าแล้ว น่าจะประมาณแบบสิงหาเสร็จ
อันนี้เป็นเรือนหอในกรุงเทพหรือเป็นที่เชียงใหม่อะ
อันนี้ในกรุงเทพค่ะ
ก็คือที่เป็นเรือนหอในกรุงเทพ
ใช่ค่ะ ทำไมหน้าเนี่ย
เอาไปได้อย่างนั้นเนาะ
ทุกสิ่งอย่างก็คือขึ้นอยู่กับเราไหมคะ ทุกสิ่งอย่างในบ้านก็คือตามใจเราไหมคะ
เออตามใจเราไหม
เอ่อจริงๆเรื่องบ้านเนี่ยคือพี่หมากอะมีมีส่วนร่วมค่อนข้างเยอะค่ะคือ อ่าเราดูแค่องค์ประกอบรวมแล้วก็ ให้พี่หมากตกแต่งห้องหนึ่งแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็ให้เขาแต่งตกแต่งห้องแบบ sitting room ไปอะค่ะแล้วก็ แล้วก็จริงๆเรื่องบ้านอะพี่หมากค่อนข้างช่วยเยอะค่ะเพราะว่าเราแบบไม่ไม่ว่างเราก็ไม่รู้เรื่องด้วยว่าขนาดมันเท่าไหร่อะไรเราเราไม่รู้เลยเขาก็จะเลือกได้ว่าอันเนี้ยขนาดมันพอดีกับอันนี้อันนี้นี่
เตรียมห้องทายาทไปเลยไหมเพราะว่าบางคนเขาก็เตรียมแผนไว้ก่อนเลยทุกอย่างไม่ได้เสร็จสรรพเลยไงจะต้องแก้ไข
เนาะ ต้องเผื่อแหละ
มีค่ะ
เอ้ยตกแต่งเป็นคือยังไงครับวางแผนไว้ยังไง
ก็ห้องน้ำเป็นสีฟ้าค่ะ
เพราะว่าเป็นสิ่งที่เราชอบ
สิ่งที่ชอบ
ไม่ใช่
น่าไม่ถูก
แต่ว่าพี่หมากบอกว่าอยากได้ลูกชายค่ะ
เอออย่างนั้นลูกชาย
สรุปเป็นผู้หญิงไม่เป็นไรเดี๋ยวเปลี่ยนก็ได้แต่ว่าเป็นสีฟ้าก่อน
เออ
การมีจนกว่าจะได้
ใช่
อันนี้คือเสร็จทานก่อนวันแต่งแน่นอน
เออพี่ช่วยบอกสถาปนิกด้วยนะคะว่า
อ่าเอาให้ทันเอาให้ทัน
หนูอ่ะกลัวแต่งงานแล้วมันจะไม่มีบ้านอยู่อะค่ะก็ฝากด้วยนะคะ
เออ
มีความล่าช้าหรือมีปัญหาอะไรบ้าง
ไม่มีปัญหาเลยเอาจริงๆคือสถาปนิกเราแล้วก็ interior เราค่อนข้างน่ารักมาก โชคดีมากที่แบบไม่มีปัญหาเหมือนคนอื่นเขาคือเราก็กลัวเหมือนกันนะคะว่าจะมีปัญหาไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่มันล่าช้าจากปลายปีที่ฝนตกค่อนข้างเยอะค่ะมันก็เลยช้าตรงนั้นแต่ว่าตอนนี้ก็ค่อยๆมันก็ถือว่าเร็วแล้วค่ะ
แต่ดูจากนี้คิดว่าทันกำหนดที่วางไว้แน่นอน จากที่เราเห็นตอนนี้
ก็ก็อยากให้ทำสิงหาค่ะ
กี่สิบล้านกี่สิบล้านคะพิม
สิงหาค่ะ ค่ะ
กี่ล้านกี่ล้านกี่สิบล้าน
ก็หนักสุดตั้งแต่เคยซื้ออะไรมาแล้วอะ
ขนาดนี้ไม่รวมตกแต่งเนาะ
เออหนักค่ะหนักหนักหนักจริงค่ะแต่ว่าเราแบบเราช่วยช่วยกันค่ะ
ห้าสิบล้านนะ
งบบานไหมคะคิม งบบานไหมคะ
บานโอ้บานแบบ
เออมันจะมายังไง
บานเลยอะ <laughs> ใช่กว่าจะมีไม้โทอ่ะ
เออ
บานเลยค่ะ
โอเค